พี่น้องสบายดีป้าลุง สำบายดีพี่ป้านาอาวัดสมองสบอนเนาะ พ่อก็ส่องเลยคือเก่าพี่น้องย้อนแรง น้ำหน้าแรงพี่น้องอยู่หน้าน้องแคทดูหน้าเจดำเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปย่างย่างผู้ เออถือเอาไป ลุกลุก ไปย่างย่าง ดึกลงน้องผู้ เออมาบัดนี้ พี่พี่พี่มาขั้นพี่ หุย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 เฮ้ย พี่น้อง คึมบรรยากาศดีขนาดเลยพี่น้อง มั่มยังก็ได้นี่งาม บ่
แอนเอ้ยเด้อ แอนเอ้ย โอ้มันไว โอ้แม่แล้วตอนปัก
เฮ้ยหอดแล้วหอดห่มแล้ว หามาพี่หา มาพี่เอ้ย เร็วๆ
มันลงหน้าเลย
มาลง
สวัสดีป้าลุง
โหแปลว่าแต่เห็นขอนนะเคยเห็นอยู่ใช้ขอยก็เก็บอยู่หัน
สบายดี
เอาคือหลอกคาบดำ
แอมหลอกก็แน่มันยังขาวขึ้น
อย่าปลาเด้อ
ขึงมึงบ่นะ
งามสิไปใส่ดุ
มันจะมาดำนา เร็วเร็วลงนี่เอา เอาไปดำ
โอ้มาหนัก มาบวกแดงเขาห่ม
เด็ดนี่ โอ้ยเลือกบ่งพริกเลย
<laughs>
โอ้ยหาม
ห้ามเขาห่มห้ามเขาห่ม เขาห่มมา
ลุ่มอยู่หน่อยหนึ่ง
เขาห่มเขาห่มไปทินมาเขาห่มทิน เขาห่ม
เลือกบ่อนพริกไปที่เอาบ่อนของพ่อกับข้า
โอ้แม่เทศนะเนาะ
โอ้โห
ตึ้งอยู่เนาะ
ควักไว้ ควักเอา
นั่นแหละมึงน่ะพากูลงมา
ควักควัก ควักควักควักเอา ควักไว้ควักขึ้นมา
สบายดีพี่น้อง
ควักขึ้นมา
ให้ว่าหัวเจ้า
แล้วมาจับน้องดูเลย
มาเดี๋ยวลงมาเลยนี่นะ
บ่ มาแล้วบักคำจังอยากลงเนาะครับเนาะโอ้โหสองเถาพี่น้องสะพอกับสะแม่ อย่าดึกได้ลูก ดำหน้ากันพี่น้องดำอยู่ห่ม ปลาโลดร้อยปลาโลด เก็บไม้นะให้มันทิ้นให้มันดึกเก็บไม้ให้มันลงภาษากับกำขี้ดิน กำขี้ดินให้น้องดึก
นี่
ดำเกือบน้องตกอีกแล้ว แน่วะ
มันสิไหลลงไปผู้ใด
ชิวาได้สอยากลงเวียนอยู่เที่ยวจะดึกเกิบลง
เกิดเพื่อนโอ้ยเกิดอีกอะ เอาเกิด ช่องอะไร
นี่ นี่
มาเสียวลงนี่ ไม่บอก ไม่ได้เกิดเอาไว้จำค่ะ
บอกบักแทนพี่บักแทนมาต้องดึกลง จอมแสบพี่น้อง ร้อยน้องเทือน
เกิดที่แล้วท่าน
กูจะมาแก้ตรงนั้น
หวา นี่น่ากับไข่แตกอีกเลยนำตากแดด
แบแบ
มามา มา มาดูเลย
บอ
เออ
บอ
เกิดบักฮาเนี่ย
ถือเอาถือเอา ไปเก็บที่นี่ให้พวกมันใกล้ๆนะ พี่น้องดำหน้าแรงพี่น้องกำลังว่าบรรยากาศดีผัดแดดแจ้แดดแจ้งออกมาเลย
อ้าว เกิดบักฮา อย่าดึงลงไปอีกล่ะ
<laughs> จอมแสบพี่น้อง <laughs> จอมแสบ น้ำ น้ำลูกน้ำ ลอย สวัสดีปะลุง
ป่าลุง
สิขึ้นเนาะเทิงอยู่บ่เนาะ เฮ้อแม่อย่าเห็นอยากได้มัดก้าเฮ้อ
ไปทางอื่นนะแทน
แพงกัน แพงกัน อุ้ยเข้าป่าดิมากินป่า
ออกนี้จากนี้นะแทน
น้องแทนควักเอาพี่น้องเอ้ย น้องแทนน้อยไหนไหนไหนมึงเนี่ยไอ้แทกควักเอานะ บ๊ายบายดู
ตุ้ม
อย่าเฮ็ดแต่น้องนะเลย ทางหน้าหน้าน้องสลาพี่น้องเอ้ย
ทางนี้ได้สะ
ทางนี้หน้าเจดำ
สวยกัน ปูโลกะ สีดำนะ
<laughs> บริยิ้มไปเปิดใช่เฮาพี่น้อง เอาร้านเครื่องมือพี่น้องเอ้ย ร้านจอมแสบไปเอากับบ่ทน ดื้อ
เจ้าทน
ทนบ่ทนบ่ได้ เอาให้อยากเล่นน้ำนะลูก หึกินบ่ขนม
ใหญ่จังเล่นน้ำ
บ่าวหมวกเรื่องบ่าวหมวกเรื่องบ่าวหมวกแดง <laughs> ยิ้มเป้ยเป้ยอารมณ์ดีขนาดเว้ย ใช่ มึงห้ามอยากไปใช้ชีดู ใช่ เฮ้ยเขาดำหน้าอยู่ เขาดำหน้าอยู่ ฮู้บ่ได้เห็นนายเข็มลายมือเลย ถอยทับถอยทับมันแดด
ลงจากดำแหน่บ่เนาะ มึงเด้อวันกีดมันสิบ่แสบหากูบอก พี่ฟ้ามันก่อน ดูน้ำมันแหละ
ร้อยเห็นนุ่มน้องบ้านุ่มขึ้นเอานุ่มน้องขึ้นกระตารถเนี่ยเด้อ มันบอกกินดอกเมื่อนอกจากมันนอนมันจังอยาก เป็นอะไรเฮ้ย อารมณ์ดี บ่อยากเอาร้านบ่ โอ้ วังเช้านี่ใส่ส่งขาเครื่อง ตอนแรกใส่ส่งขายาว เฮ้ยน้องแทนเวียนจากลงน้ำนองพี่น้องเอ้ย
ป้า
อยากลงน้ำนอง เข้าห่มเข้าห่ม ห่มห่ม เอ้าเห็ดหยังแนวนั้นน่ะนะ มาทำอยากได้หยัง ฮะ ไส ยายยาย น้องแท่นน้อยจอมกวนอ่ะถูหญ้าลูกถูหญ้า นี่ถูหญ้า หนาเฮากับหนาน้องแทนคนละสีแล้วพี่น้อง คนขี้ดื้อ เฮาก็สิได้อำลาพาจากไว้เพียงเท่านี้พี่น้องจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเอินเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดหยังกะ กราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพอกันใหม่เนาะบ๊ายบาย